อันนี้เป็นวิหารของสำนักสำนักสงฆ์ภูพระลานสูงบ้านห้วยเวอร์เด้อจ้ะพี่น้อง ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ทางพูนเห็นขาวๆเป็นน้ำนั่นคือน้ำเขื่อนสิรินธรเด้อจ้ะ มื้อนี้ถือโอกาสมาขุดกอยซอยพ่อลุงจ้ะเพิ่นสิเมื่อบ้านเพิ่นสิกลับเมื่อสกลนครมื้ออื่นเนาะจ้ะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยอยากได้กอยว่าซั่นก็เลยมาขุดกอยซอยเพิ่นจ้ะ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าองศาจ้ะพี่น้อง สวยละเด้จ้ะนี่ สี่โมงเช้าละ พอดีว่าโอบ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกไว้ล่วงหน้าเนาะ โอก็เลยบ่ได้ตั้งโตบ่ได้เตรียมตัวก็เลยมารุ่นเพิ่นขามไปพูนล่ะจ้ะพี่น้องขามไปขุดอยู่ฝั่งพูนย่างมาจากวิหารก็ไกลเติบมาจากโอก็จอดรถไว้ไกลๆวิหารล่ะจ้ะพี่น้อง มาเห็นต้นมักเดือไก่แต่ว่าเพิ่นบ่มีดอกเด้อจ้ะบ่มีดอกบ่มีหน่วย เพิ่นบ่ทันฮอดยามเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสิให้เบิ่งดอกอันนี้จ้ะพี่น้อง ดอกเต็งลัง ดอกดอกหั่งจ้ะบ้านบ้านเฮาภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าดอกหั่ง ตัวนี้เพิ่นยังน้อยอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่นบ่ทันใหญ่ นี่ต้นเพิ่นจ้ะนี่ต้นเต็งลัง ช่วงนี้เพิ่นกำลังออกดอกโอ้นจ้ะตัวเพิ่นบานเหลืองๆมันจ้ะพี่น้องถ้าเพิ่นบานเต็มต้นนี่ก็แบบงามเลยเด้อจ้ะนี่สีเหลืองผุเต็มต้นว่าแม่นซากุระพุ่นล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเห็นต้นใดที่เพิ่นบานหลายๆโอสิถ่ายเบิ่งอีกเด้อจ้ะต้นนี้เพิ่นเพิ่งจะออกดอกบ่ทันได้บานปานใดบานน้อยหนึงอันนี้ดอกเพิ่นยังน้อยอยู่จ้ะนี่เต็มต้นเลยพ่อลุงเพิ่นพากันขุดอยู่ทางบนนะจ๊ะพี่น้องเครือกอยก็สิหายากแน่เพราะว่าเครือเพิ่นเริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวแนมบ่ค่อยเห็นจ้ะพ้อเครือกอยแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นปงขึ้นมาใหม่เด้อจ้ะนี่เพิ่นบ่ทันได้ใบเพิ่นยังบ่ทันได้กางเลยจ้ะนี่ใบสามแฉกเพิ่งจะหอดนี่จะยอดเพิ่นยอดยังอ่อนๆอยู่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิลองขุดเบิ่งหัวเพิ่นแต่ว่าบริเวณโคนนี่นี่รู้สึกว่าสิใหญ่เติบอยู่จ้ะบริเวณโคนเพิ่นเป็นบวมๆขึ้นมานะจ๊ะเป็นดินดันๆขึ้นมา ต้นเก่าเพิ่นยุบไปแล้วจ้ะต้นนี้เพิ่นขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวสิลองขุดเบิ่งก่อนจ้า เริ่มเห็นหัวเพิ่นและจ้ะพี่น้อง ซับไปแน่น้อยหนึ่งจ้ะนี่ นึกว่าเพิ่นสิบ่มีหัวล่ะ ยังมีหัวอยู่เด้อจ้ะ นึกว่าหัวเพิ่นสิขึ้นมาหัวเดียวจ้ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ว่าสิงัดเอาหัวนี่ขึ้นก่อน หัวนี่แตกซ้ำ สัมพอเพิ่นแตกจ้ะพี่น้องนึกว่านึกว่าคนละหัว บ่ได้แถหัวเดียวกัน เบิ่งเทิงๆนึกว่าเพิ่นคนละหัว ว่าสิขุดไงทางนี้ขึ้นจ้ะพี่น้องเบิ่ง อันนี้เงาหนึ่งอันนี้อีกเงาหนึ่งจ้ะซับไปเลยบัดนี้ เพิ่น เครือเพิ่นตายเครือเพิ่นเน่าละเพิ่นยังแต่หัว โอ้ก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเงาอยู่นี่อีก ก็เลยสับเต็มๆเลย เบิ่งจ้ะพี่น้องหัวที่เพิ่นแตก นี่จ้ะ นี่เครื่องเครื่องข้างล่างเพิ่น ที่โองัดที่แหลก อันนี้หัวอีกหัวหนึ่งแล้วก็นี่หัวหนึ่งจ้ะ แล้วก็อันนี้อีก สิซับเอาประมาณนี้แล้วก็ม้วนนี้ก็ฝังไว้ ให้เพิ่นเกิด ต่อไป เอาตัวนี้ฝังไว้
โอ้ยก็เหมือนเมืองมันเว้าเนี่ย
พัก
ลูก
พักเมื่อย
ลูกกูเด้
ผลงานพ่อลุงกับแม่ป้า ตัวนี้นี่จังแมนของโอนี่
อืม
ม้วนนี้นี่เพิ่นขุดแตะก่อนเพิ่น <laughs>
ไอ้เอาเป็นเฮ็ด ต้องทราบไปดำหน้ารับยังเขาเนี่ย
เที่ยวนี้สำบายแน่จ้ะพี่น้อง เอาขึ้นรถแตกๆพ่อลุง บ่ได้หาบคือคือจังเที่ยวมาเอาตะกี้ มาเอาเฮ็ดเจ้าของเองอันนี้เอาให้พ่อลุง
รถคันนี้ก็เย็นบัก จังสิก็แล่นตึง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 ไปโหลดเด้
ไปแล้ว ต้นนั้นเป็นต้นดอกพุดผาเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่นเต็มต้นอยู่แต่ว่า เพิ่นอยู่ไกลเนาะจ้ะ บ่ค่อยเห็นปานใด เพิ่นบ่มีใบเด้อจ้ะมีแต่ดอกเต็มต้นอยู่นะ ตอนนี้ออกมาจากหมองขุดกอยแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาแวะ พระปางนาคปกเนาะจ้ะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ที่ว่าเพิ่นทำพิธีบวงสรวงไปเนาะจ้ะ ข้างหลังก็จะเป็น เป็นบ่อน้ำด้วยจ้ะพี่น้อง ข้างหลังเป็นบ่อน้ำยามหน้าฝนนี่เพิ่นก็สิเต็มหล่นไหลลงไปพูนละจ้ะลงไปห้อง น้ำ